ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาใหญ่ของประเทศ มันมาจากไหนไม่รู้จักจบจากสิ้น เอ้า โรงงานน้ำตาลนี่หว่า เมื่อรัฐบาลขอความร่วมมือกับโรงงานน้ำตาล โรงงานน้ำตาลเมินช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า การรับซื้ออ้อยเผาไม่สนใจนโยบายรัฐบาล นี่มันคือวิกฤตที่ต้องหยุดรัฐบาลทำยังไงกับเรื่องนี้ มองไปที่ภาพควันไฟในไร่อ้อย ชั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยหมอกฝุ่น เอ็ม สองจุดห้า กลับมาอีกครั้ง หนึ่งในต้นตอสำคัญก็คือการเผาไร่อ้อย แต่ที่น่าตกใจคือโรงงานน้ำตาลบางแห่ง รับอ้อยเผาไฟเข้าสู่กระบวนการผลิต เพราะราคามันถูกกว่า สถิติอ้อยเผา สี่ ล้านตัน เทียบเท่ากับการเผา สี่แสนไร่ และปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า มากถึงพันตัน โรงงานน้ำตาล หก แห่ง คงรับอ้อยเผาในปริมาณสูงสุด โรงงานอุตสาหกรรมตาลสุพรรณบุรี ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลไทยอุดรธานี สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โรงงานมิตรกาฬสินธุ์ สามสิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ โรงงานไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรม ยี่สิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โรงงานรวมเกษตรอุตสาหกรรม สูงถึง ยี่สิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นี้คือโรงงานที่รับอ้อยเผาไฟมากที่สุด พวกเขาเลือกกำไรมากกว่าสุขภาพประชาชนใช่ไหม ตอบเลยว่าใช่ การเผาไร่อ้อยไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่มันทำให้คนไทยต้องจ่ายด้วยสุขภาพ ถึงเวลาที่เราจะพูดว่าพอได้แล้ว เลือกซื้อน้ำตาลที่ไม่สร้างมลพิษ หยุดสนับสนุนโรงงานที่ทำลายอนาคตของเรา เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับ คิดใหญ่ทำเป็นเม้นทุกโครงการ saladnao